สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้าวันนี้มาพ้อกับลำไยและก็น้องเพนนีอีกเช่นเคยค่ะทุกคนน้องนะคะน้องเพนนี ดินเดวเดวว้ายไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอานะลูก โอ้ยทุกคนมึงล่ะ กำลังเริ่มซุน กำลังขี้ดื้อบ่ ผุ่นหาวดองดองอยู่หมาน้อยหาวดองดอง หาวดังดังเหรอลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะพุ่นน่ะคือหาคักแท้หาวดองดองหาวดองดองพุ่นน่ะ เอ้ย เอ้ย มาทักทายคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะทุกคน นะคะช่วงบ่ายๆค่ะ เออน้องเพนเน่พึ่ง อ่า กินข้าวนะคะกินข้าวกินนมเรียบร้อยแล้วก็รีแลกซ์นะคะเนาะเดี๋ยวจักหน่อยนะคะจั่งสิให้เพิ่นนอนนะคะทุกคน อืม เอ้ย เออน่ะ เอออารมณ์ดี อารมณ์ดีเบิ่งนะเพิ่นมักสิเอาอันขาเพิ่นน่ะ เออสิมากัดขาเจ้าของสิมาอมนิ้วโป้ตีนเจ้าของซั่นบ่หือลูก หือ หือ ติ้งนิงใครชื่อเด็กหญิงติ้งนิงนะ เออใครชื่อเด็กหญิงติ้งนิงนั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ต้องค่อยมาจับไปเด้อค่ะทุกคนเผลอบ่ได้เด้อค่ะ เออเด็กน้อยเนาะค่ะ <laughs> ลำไยเคยเห็นแต่อัน ในคลิปในหยังนะคะเนาะเออเด็กน้อย อืม อมหัวโปรตีนเจ้าของจับมาแล้วมาอมหัวโปรตีนเจ้าของ บัดนี้มาเห็นลูกเจ้าของบัดนี้เว้อพุ่นน่ะ หาวดงดงอยู่จักเอาแฮงมาแต่ไสพุ่น นั่น หยุดเลย <laughs> หยุดเลยไม่ได้ค่ะไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ อืม อาเพนนี่คนสวยนะลูก สวยไหม อาเพนนี่คนสวยไม่ได้นั่น ค่ะแม่เว้าแล้วหั่นมึงดูล่ะ นี่นะ <laughs> คนสวยแหละ คนสวยคนสวยอารมณ์ดี เพนนี่อารมณ์ดี <laughs> เออมาทักทายนะคะเนาะอืมช่วงบ่ายๆนะคะ อืม อากาศดีค่ะมื้อนี้อากาศ อาจจะค่อนข้างที่สิร้อนพร้อมนะคะทุกคนอากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะ อืมร้อนจักหน่อยก็เลยใส่เสื้อแขนกุดให้เพิ่นนะคะ อืม อ่ะทักทายท่านผู้ชมหน่อยลูกนะทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อืม อืม สวัสดีทุกคนค่ะ อืม นะ โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะเพนเน่อ่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ